ต่อไปนี้ หลักฐานมัดเขมรไม่ยอมจบ เอาอย่างนี้ ผู้นำสองประเทศไปตกลงกันเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตกลงกันตอน สี่โมงเย็น
ค่ะ
โดยประมาณ
ค่ะ
ตกลงกันว่าตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบแปด หรือ ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ของยี่สิบเก้า
วันที่เก้า จะไม่มีการยิงใดๆ
จะต้องมีการหยุดยิงทันที
ทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่าย
โดยไม่มีเงื่อนไข
ทั้งสองฝ่ายนะย้ำมาไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะทั้งสองฝ่าย
ครับ ปรากฏว่า เจ็ด ชั่วโมงก่อนถึงเส้นตายหยุดยิงยี่สิบสี่นาฬิกาของวันที่
โอ้โห
ยี่สิบแปด อัดกันหนักมาก
ใช่ค่ะโดยเฉพาะห้านาทีสิบนาทีสุดท้ายก่อนเที่ยงคืน
ไอ้ไอ้ที่เจ็บไอ้ที่ตายเนี่ย
ก็ช่วงนั้นแหละ
ในช่วง ห้าถึงสิบ นาทีสุดท้ายก่อนถึงเส้นตาย
เขาเรียกว่าจัดหนัก
ช่วงนั้นเจ็บตายกันเยอะ
เขาก็จัดหนักเราอะเราก็ต้องตอบโต้อะอืม
ครับ ปรากฏว่าปรากฏว่าก็หยุดยิงได้แค่อึดใจเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ
พอนาฬิกาประเทศไทยรวมถึงประเทศเขมรด้วยเคลื่อน ข้ามเข้าสู่วันที่
เข้าสู่วันใหม่
ยี่สิบเก้า
ค่ะ
เอ่อตั้งแต่ตั้งแต่ตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบเก้า เรื่อยมาจนกระทั่งถึงประมาณสัก แปดเก้าโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า
ค่ะยังมาต่อเนื่องนะ
เขมรก็พยายามพยายามที่จะก่อกวนตลอดนะ
ค่ะ
กระจายจุดก่อกวนตั้งแต่อุบล
ตลอดแนวเลยไล่มาจนถึงบุรีรัมย์
เรื่อยมาจนกระทั่งถึงแถวๆบุรีรัมย์ประมาณนั้นนะครับ
ใช่ตลอดแนวเลยสี่จังหวัดเราอ่ะอืม
ในเมื่อ คำพูดไม่เป็นคำพูด
ค่ะ
ไม่รักษาข้อตกลง
ค่ะ
ยังยิงยังเข้ามาปะทะ
อืม
ดังนั้นนัดหมายเจ็ดโมงเช้าแม่ทัพภาคทั้งสองฝ่ายจะมาตั้งโต๊ะคุยกันแถวๆชายแดน จำเป็นต้องเลื่อนไปเป็นสิบโมง
มันคงยังไม่พร้อมจะคุยอะสถานการณ์ก็ต้องประเมินสถานการณ์ทั้งสองฝั่งแหละเอาก็ยังยิงต่อเนื่องทั้งคืน
มมันจะคุยกันยังไงอ่ะ มันก็ยังคุยกันยังไงอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค เอ่อเสียงปืนมาซาจริงๆก็คือประมาณสัก แปดเก้าโมงเช้าของเมื่อวาน
ค่ะ
ดังนั้น สิบโมงเช้าของเมื่อวานแม่ทัพภาคของทั้งสองฝั่งไทยเขมรจึงเริ่มทยอยตั้งโต๊ะแยกเป็นสามวง
ค่ะ
แม่ทัพภาคที่หนึ่งก็วงหนึ่งแม่ทัพภาคที่สองของประเทศไทยก็วงหนึ่ง
ค่ะ
ผู้บัญชาการผู้บัญชาการกองบัญชาการป้องกันชายแดนก็คือทหารเรือแถวๆจันตรา
จ้ะก็อีกวงหนึ่งก็มีสามวงอืม
ก็อีกวงหนึ่ง ก็ ก็ก็แยกกันคุยแต่บทสรุปก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะจุดยืนทิศทางออกมาตรงกัน
ก็ ก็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 ต่างคนต่างก็ สะกิดกันอีกครั้ง สัญญาก็คือสัญญาต้องเป็นไปตามนั้นหยุดยิงทันที
ค่ะ ค่ะ
ห้ามเคลื่อนย้ายกำลัง
ใช่ค่ะไม่ส่งกำลังเสริมใดๆอืม
ก็ว่ากันไปรอการประชุมระดับผู้ใหญ่ที่จะทยอยประชุมตั้งแต่สี่สิงหาเป็นต้นไป
ค่ะ
จะประชุมกันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ก็รอรุ้นกันค่ะ
บรรยากาศก็ทำท่าจะเงียบ
ก็เหมือนจะดี
พอประมาณสักหนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มของเมื่อคืนปรากฏว่าเมื่อคืนเขมรมันเอาอีกละ
เออ
เขมรมันเอาอีกละ เอากันอย่างนี้
ค่ะ
ต่อไปนี้มันเป็นหลักฐานนะ
อืม
เอาไปฟ้อง เอ่อ พี่สหรัฐเนี่ยพี่จีนแล้วก็พี่มาเลเซียได้เลยนะ
เออ ไปฟ้องเลยคนกลางทั้งหลายเนี่ย อืม
คนกลางทั้งหลาย
เออ ช่วยรับรู้รับทราบข้อมูล
โดยเฉพาะโดนัลด์ทรัมป์เอาปืนจ่อกระบาลประเทศไทยเอาเรื่องภาษีมาเป็น
ข้อต่อรองในการบีบให้เราต้องหยุด
มาเป็นเครื่องมือในการข่มขู่ประเทศไทยให้ต้องขึ้นโต๊ะเจรจากับเขมร
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อเขมรไม่รักษาสัญญาไม่รักษากติกาทรัมป์ต้องรับผิดชอบ
อ้าว อืมถูกต้อง
เพราะเอาเรื่องภาษี มาบีบเราเอาปืนมาจ่อหัวเราคุณต้องคุยกับเขาเอา
อืม ค่ะ
ก็คุยแล้วไงตกลงแล้วไงเมื่อเขาไม่ทำตามข้อตกลงโดนัลด์ทรัมป์ต้องรับผิดชอบรับผิดชอบอย่างไรอยากรู้เหมือนกัน
แล้วทำไม แล้วจะทำไง พี่ๆคนกลางจะทำไงคะอืม
อืมอืม เอ่อต่อไปนี้ต่อไปนี้คือหลักฐานที่ทหารไทยรวบรวมส่งให้รัฐบาลไทยเพื่อหยิบฉวย
มาดูหลักฐานไหม
ไปใช้ฟ้องนานาชาติ
ใช่ค่ะ
ไทยหยุดแต่เขาไม่จบ
เหมือนว่าฝั่งเขมรไม่จบ
อ่ะ เอาขึ้นจอเลย
ค่ะ
ต่อไปนี้คือเหตุการณ์และการละเมิดการหยุดยิงของกัมพูชาภายหลังเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ของวันที่ยี่สิบแปด
ของวันที่ยี่สิบแปด
หรือตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ของวันที่ ยี่สิบเก้า
ใช่ค่ะ ตามข้อตกลงที่ไปคุยกันที่มาเลเซียจำได้ใช่ไหม
นะครับ ดูดีๆนะดูดีๆนะ
อืม
เริ่มกันตั้งแต่ตอน
ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเลย
ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง น ของวันที่
ใช่
ยี่สิบเก้า
กองบินหนึ่ง กองบินสาม กองบินสี่ กองบินยี่สิบเอ็ด อืม ค่ะ
ได้รับ
ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าตรวจพบโดรนกามิกาเซ่ในพื้นที่กองบินหนึ่ง กองบินสาม กองบินสี่ และกองบินยี่สิบเอ็ด ค่ะ
กองบิน ยี่สิบเอ็ด เป็นกองบินที่
อุบล
จังหวัดอุบลนะ
อยู่ที่อุบลค่ะ
ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่าไปเจอโดรน
ค่ะ
เป็นโดรนประเภทกามิกาเซ่
กามิกาเซ่
หรืออีกคำหนึ่งก็คือโดรนโดรนพีชีพ
สังหารใช่ไหม สังหาร พีชีพสังหารอืม
คือโดรนโดรน โดรนสงครามมันก็จะมีอยู่สามประเภทโดรนที่ใช้ลาดตระเวนเก็บข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
กามิกาเซ่อ่ะอืม ค่ะ อืม
ประเภทที่สองมันเป็นโดรนมันเป็นโดรนสังหารบินไปยิงบินไปปล่อยระเบิด
อืม
ประเภทที่สามเป็น
โดนพีชีพ
เป็นโดรนพีชีพโดรนคามิคาเซ่หมายความว่า
อืม
มันบินเข้าไปชนกลุ่มเป้าหมายเลย
ยอมไง พลีชีพไง
ระเบิดกลุ่มเป้าหมายด้วยตัวมันเองก็ระเบิดด้วย
เสียสละ อืม ใช่ค่ะ
ไปเจอป้วนเปี้ยนแถวพื้นที่ของกองบิน หนึ่ง สาม สี่ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ระหว่างเวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง
ศูนย์หนึ่งตีหนึ่งอะ
ตีหนึ่ง
ช่วงหนึ่งชั่วโมงอะ
ของวันที่ ยี่สิบเก้า
ค่ะ กอง
กองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบล
ตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือที่เราเรียกว่าโดรนนะคะ ไม่ทราบฝ่ายจำนวน เจ็ด ลำได้ทำการบินวนอยู่ในพื้นที่กองบิน ยี่สิบเอ็ด และพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งมีลักษณะของการบินคล้ายทำการบันทึกภาพหรือสอดแนมในพื้นที่ของกองบิน ยี่สิบเอ็ด อาทิแอมโม บ้าน ผบช.อาคาร สปก.เป็นต้น อืม
เวลา ศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึงตีสองของวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า
ค่ะกองบินหนึ่งนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนเข้ามาในพื้นที่กองบินหนึ่งจำนวนเจ็ดลำค่ะอืม
ศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์ ถึง ช่วงศูนย์ศูนย์จุดสามศูนย์
ช่วงนั้น
ก็คือถ้าใช้ศัพท์ชาวบ้านก็คือเที่ยงคืนครึ่ง
เที่ยงคืนครึ่ง
เที่ยงคืนครึ่งนี่แหละ
ที่ปราสาทตาควายนะคะนี้จุดนี้เป็นปราสาทตาควายนะคะใช้โดรนโจมตีฝ่ายไทยบริเวณปราสาทตาควายจนถึงตีหนึ่งโดยประมาณจากเที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมง
ศูนย์ศูนย์จุดห้าศูนย์ นของวันที่ ยี่สิบเก้า
ค่ะมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า นะคะตรวจพบโดรนไม่ทราบฝ่ายบินวนเหนือมทบยี่สิบห้าจากการตรวจการโดยสายตาพบอยู่หนึ่งลำค่ะ มณฑลทหารบกยี่สิบห้านะคะอยู่ที่สุรินทร์ค่ะ
คราวนี้ขยับไปตีสี่ถึงตีห้า
ค่ะ กองบินหนึ่งนครราชสีมาตรวจพบอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนนะคะเจ็ดสิบลำไม่สามารถระบุจำนวนที่แน่ชัดได้บินวนอยู่พื้นที่กองบินหนึ่งประมาณการว่าเจ็ดสิบลำนะไม่ได้นับแต่ประมาณการอืม
อย่าลืมนะ ขีปนาวุธ จากประเทศจีน ไอรุ่น อะไรนะ แอล เอช นะอะไรนะ
อืม
บี บี เอช อะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว อ่ะไม่เป็นไรมันยิงได้หนึ่งร้อยสามสิบกิโลก็คือ
ศูนย์สามอะไรศูนย์สามอืม
ถึงโคราชนะ
ค่ะ
โอเค ตีสี่ห้าสิบหก
อีเอสแอล ศูนย์สามอืม
ตีสี่ห้าสิบหกในพื้นที่ที่เรียกว่าซัมแต่
ค่ะ ซัมตาอยู่ศรีสะเกษนะคะกบชยิงกัมพูชานะคะยิงด้วยเนี่ยนะคะ ยิงด้วยอาวุธนะคะมาฝั่งไทย
ยิงปืนใหญ่มาทางฝั่งประเทศไทย
ใช่ค่ะอืม
ตีห้ากับสามนาทีแถวแถวพื้นที่ที่เรียกว่าพลานยาว
ใช่ค่ะอยู่ศรีสะเกษเหมือนกัน
ฝ่ายกัมพูชา
ใช่ค่ะฝ่ายกัมพูชาก็ยิงปืนเล็กใส่ฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่องในพื้นที่แห่งนี้คือพลันยาวค่ะ
อืม
ต่อเนื่องด้วยนะ
อ่ะตีห้ากับสามนาทีเวลาเดียวกันพื้นที่ซัมแต่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นพื้นที่ซัมแต่
ก็ยิงปืนเล็กนอกจากปืนใหญ่ก็ยิงปืนเล็กใส่ด้วย
ใส่ฝ่ายไทยด้วย
อืมอืมอืม
ไม่พอตีห้าสิบแปดพื้นที่ซัมแต่เหมือนกันนะคะกองพันมหกหนึ่งสี่ฝ่ายเราถูกนะคะทางกัมพูชายิงค่ะอืม
กองพันทหารม้าที่หกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่
ถูกกัมพูชายิงด้วยปืนใหญ่และปืนครก
ฝ่ายไทย ค่ะ
นะโอเคประมาณนั้น
อืม
ตีห้ายี่สิบสามที่ช่องตาเท่า
ค่ะฝ่ายกัมพูชาปะทะด้วยปืนเล็กและปืนกลต่อนะคะ
ก็คือก็คือกัมพูชาเนี่ยเขาก็ใส่ด้วยปืนปืนเล็กแล้วก็ใส่ด้วยปืนกลใส่
ปืนเล็กปืนกล
เข้ากองพันทหารราบที่แปดศูนย์สองฐานตาสิงห์โอเคขยับไปอีกทีตีห้ายี่สิบห้าพื้นที่เดิมซัมแต่ซัมแต่
ฐานตาสิงห์ ต่อเนื่องเลยนะพื้นที่ซัมแต่ กัมพูชาก็ใช้อาวุธปืนเนี่ยแหละถล่มฝ่ายไทยอีกนะคะ
ก็มีทั้งปืนใหญ่ปืนครกแล้วก็ใช้รถถังถล่มโจมตียิงใส่เข้าทางฝั่งประเทศไทยด้วย
อืม ค่ะ
ตอนตีห้ายี่สิบเจ็ดช่องตาเท่า
ใช่ค่ะ
อืมไอ้ตรงนั้นข้ามไปก็ได้
พันรอแปดศูนย์สองก็มีการหยุดปะทะ
หยุดปะทะ
ไปตีห้าสามสี่ไหม
ที่ห้าสามสี่
พื้นที่ซัมแตมมีการหยุดยิงนะคะเพราะว่าพื้นพันมหกหนึ่งสี่สามารถควบคุมพื้นที่ได้นะตอนนี้ควบคุมพื้นที่ได้
เอางี้ไปกันที่ตอน
เอาที่ลบเลย
หกโมงเช้าหกโมงสิบเอ็ดนาทีพื้นที่ซัมแต่
ค่ะ
กองพันทหารม้าที่หกหนึ่งสี่รายงานผลปฏิบัติสามารถยึดพื้นที่ได้ประมาณร้อยเมตรฆ่าศึกเสียชีวิตหนึ่งรายสามารถจับเฉลยศึกได้
ยี่สิบคน
ยี่สิบคน
อืม
เจ็ดโมงครึ่งคิดดูสิครับฟ้าเปิดแล้วนะ
ไปที่ เออผามออีแตง
ผาหมออีแดง
ใช่ค่ะ กัมพูชายิงต่อฝ่ายไทยในพื้นที่ผามออีแตงกับช่องซัมแต่ทำให้ฝ่ายไทยต้องทำการตอบโต้
เจ็ดโมงสี่สิบห้าที่ช่องบกคราวนี้ที่ช่องบกละเขาใช้ปืนครก
ใช่ค่ะตอนนี้ ยิง
ยิงยิงจากหลังฐานโนเนม
หลังฐานโนเนม ใช่ค่ะ
หลังหลังฐานคือหลังเนินโนเนมนั่นแหละ
อืมถล่มอืม
ขยับไปอีกทีเจ็ดโมงห้าสิบที่ช่องบก
กัมพูชาก็ยังยิงนะคะ เข้าใส่ฝ่ายเราโดยที่ฝ่ายเราไม่ได้มีการตอบโต้ใดๆในจุดนี้นะในจุดนี้
ก็ ก็มีคำสั่งจากส่วนกลางอดทนอดกลั้นทนทนไว้น้องทนไว้น้องก็ทนกันไป
เออถ้าทนไหวให้ทนอืม
อ่ะโอเค ก็ไล่เรื่อยกันมา
เจ็ดห้าสี่ช่องบกอืม
ผมว่าไปกันที่สิบโมงกับสิบฟังให้ดีนะ สิบโมงกับสิบนาที
โอ้โห
นาทีนั้นเนี่ยบางจุดเนี่ยแม่ทัพภาคของทั้งสองฝั่งตั้งโต๊ะเริ่มคุยกันแล้วนะ
กำลังจะคุย
มัน มันเข้าสู่สถานการณ์คุยไปยิงไปหรือเปล่าเนี่ยสิบโมงสิบนาทีที่ภูมะเขือที่ช่องอานม้า
ก็น่าจะใช่ กัมพูชาใช้ปืนเล็กและมีการใช้ลูกระเบิดนะคะขว้างโจมตีฝ่ายไทยด้วย อันนี้คือการรายงานหลักฐานที่มีการ report เข้ามาว่า
หลังจากนั้น
เขาไม่หยุด
หลังจากนั้นทำท่า จะสงบทำท่าจะ เงียบหายไปพักใหญ่ๆช่วงช่วงพูดคุยนะ
ช่วงคุยอืมช่วงคุย ช่วงพูดคุยไงก็เลยเงียบสงบ
ปรากฏว่าพอสองทุ่ม ของเมื่อคืนมันกลับมาอีกละ
เออไปพักเอาแรงมาหรือไง
คราวนี้
อืม
ก่อกวนทั้งคืนบีบให้ไทยต้องตอบโต้
ใช่ค่ะ
หนักหน่วงพอสมควรเริ่มกัน